โอ้
กุ้งเนาะ มันก็สิหลายไปหนาเลยบัด
เออ ปุ๊ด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 
อุ้ย แข้งข้างหนึ่ง แข้งข้างหนึ่ง
พี่น้องมันกุ้ง กุ้งค่ะ จึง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  อุ้ย มันค่ะ เออ
อุ้ย
โอ้ย ของแท้เลย
มึง
ปลาซิว อันนี้หางแดงกันหลายหลาย
นี่สั่นบ่ทันหมดนะครับ อยู่ในมุ้งนำ หลายหลายครับอยู่นี่
หางแห้งมานี่
ค่ะ ก่อนออกจากบ้านเนาะค่ะ สาวกรรณิกาใส่เป็นประจำเลยค่ะ จุฬาเซรั่มเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ทาก่อนออกแดดเนาะค่ะ ก่อนออกจากบ้าน ก่อนเข้าป่า ลงท่งลงท่า ตากแดดตากลมเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็มีโตซอยดีๆนะคะ เฮ็ดให้ผิวหน้ากระจ่างใส ไร้ฝ้าไร้กระไร้ริ้วรอยเนาะค่ะพี่น้อง ซอยรักษาผิวหน้าแล้วก็ฟื้นฟูผิวหน้าเนาะค่ะ สิวก็บ่ขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง ทาบางๆให้ทั่วใบหน้าเด้อค่ะ เช้าก่อนออกจากบ้านค่ะ หรือว่าก่อนแต่งหน้าเนาะค่ะ แลงกะก่อนนอนเนาะค่ะ ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอเนาะค่ะพี่น้อง เป็นประจำ เช้าแลงค่ะ ซอยดูแลผิวหน้านะคะ ซอยฟื้นฟู บ่ว่าสิเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เนาะค่ะพี่น้อง สาวกรรณิกาใช้หมดครอบครัวค่ะ เบิ่งเนื้อเซรั่มเพิ่นก็จะเข้มข้นแฮงเด้อค่ะพี่น้อง จากที่เคยมีกระมีฝ้ากะแลดูลดลง แล้วก็ผิวหน้าก็เต่งตึงเนาะค่ะ ใสกิ๊งกิ๊งเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสาวกรรณิกาเข้ามาได้เด้อค่ะ สิทักทางแชทเพจก็ได้ค่ะ หรือว่าสิติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะ 061 382 8950 เด้อค่ะ 061 382 8950 ค่ะ จุฬาเซรั่มเนาะค่ะ ผู้ใดอยากขาวอยากใสอยากเนียนเนาะค่ะ ติดต่อสาวกรรณิกาเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้อง สวยใสไร้สิวไร้กระไร้ฝ้า ผิวหน้ากระจ่างใส จุฬาเซรั่มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะเด้อ เช้านี้พาพี่น้องมายามกุ้งค่ะ
สิมีกุ้งบ่
สิมีกุ้งบ่
ลองหอยไหมครับพี่น้อง สวัสดีครับ
เปลี่ยนหมายใหม่เด้อค่ะนี่ ว่าน้ำคือจั่งน้อยๆ ก็เลยมาลองเบิ่ง
น้ำห้วย
ปลาซิว
นี่อยู่กุ้ง กุ้งตัวใหญ่
กุ้งตัวใหญ่ค่ะ แต่สิมีน้อยหรือสิมีหลาย
เนียนนะ มึงอยู่ตัว
โอ้เข้าอยู่ตัวละนั่น
เขาเดี๋ยวล้างคุก่อน
กุ้งตัวใหญ่ตัวงามตัวนี้
พูดนะ
โอ้พอได้อยู่
ว่านี่หลายตัว
โอ้โห
โอ้กุ้ง้โอ้เริ่มมันแล้วเฮ้ยเริ่มมันแล้ว
โอ โอ้ยทั้งกุ้งทั้งปลา
เริ่มมันแล้ว
ป๊าด อ้าวแจ๋ว โอ้แจ๋วเลยพี่น้อง
เริ่มเข้าแล้ว
ให้ดูด้านล่าง นี่ค่ะกุ้ง โอ้ คืออยู่ตัวละ อันนี้กุ้งน้ำใสเด้อจ้ะบ่แม่นกุ้งน้ำขุ่น
โอ้
บือ
ปลาหางแดงกับเขาหลาย ปลาซิวหางแดง แม่นบ่
ระวังนะมันหมื่น
หาย
โอ้ยแตกสวดๆอยากไปเห็นไกลๆเด้ เปิดมันหมื่นก็เลยบ่ไปเมื่อคืนนี่ย่างไปใส่ไว้ เต็มคาราเบลเลย แตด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 
เป็นเสียบๆอยู่ในมุงเนี่ย
เอ้ย เบาได้เบา
อู้
โอ้
ได้หอยปังนำ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้ยสองหลังที่ข่อยใส่แม่
หมื่น
คักแท้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งข้างนี่ อีด นี่ค่ะ โอ้
กุ้งไหม
สุดยอดแห้งพูนคุณไตง่วมๆอยู่ในโค้ง โค้งมุงนี่อุ้ย ไปเน้นๆ
อ่ะเดี๋ยวหนีกันเด้อ โอ้ย
อืด โอ้หมานหมาน ปลากระเสียบหมู
เสียบหลายครับ
เบิ่งข้างนี่ อ
หลายๆเลยี
บสุดยอดเลยอันนี้ โอ
เว้ยกุ้งแม่เนาะ
้
มันก็สิหลายไปหนาอะไรบัดนี้ อ้ายซ้อมมาดนล่ะอยากมาใส่
โอ้ยจะสีแค่นี้ น้ำน้อยๆค่ะพี่น้อง
สองทุ่มครับพี่น้องมันคือโอ้ย
น้ำใสๆโอ้ ย
ที่ออกแบบเจ็บๆโอ้ย
เต็มแบบจุกๆฮะรอรุ่นหลังใหม่อีก
บัดนี้อีก มีหอยด้วยหน่วยหนึ่ง อุ้ย
แกะดีๆสิ
เฮียดีอยู่มัดแน่นโพด
หนาแห้งเขาต้องไปเอาในหมูออกอีกเด้อค่ะพี่น้อง
เมียน
ไป
ในหมุงเอาไว้ก่อน
โอ
นี้
ย่ มันเต็มคาราเบลจริงๆ
เน้นเน้น
สุดยอดไปเลยค่ะ
นี่ เดี๋ยวจังค่อยไปเอาออก
คักพี่น้อง สองสามหลังหมองนี้นี่
หลังแหลกว่าปันไหนเห็นบ่
หลังแหลกว่าปานใดหลังสองหลังสามค่ะแล้วก็นี่กาบืนไปใส่
บางสุวิดบืนมาใส่หมองนี้
เบิ่ง มาใส่หมุง2 ทุ่มเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี่ นั่นบืนมาใส่หมองนี้ มึงบ่ค่อยเขา
นี่ เขาอยู่อุ้ยหอยปังไงแม่นบ่
บ่แม่น
หอยหลี่อย่างนี้
เขาบ่หลายเนาะหมองนี้เนาะ
แม่น
ถัดไปหลายอยู่ทางพุ่น
มองนี้มองห้วยห้วยลง
ไปหลายอยู่สองหลังหมอง พุ่น
อุ้ยนั่นป้า ตก เหยียบเลย
เอาเท กุ้งตัวบ่ใหญ่ตกลงเปะอยู่นี่
น่ะ
โอ้ยความมัน
หอยหยังล่ะอุ้ย
สองปัน
หอยปังตัวเฮ้ย
แม่นบ่
ดูหอยนั่น ปังไงหลีไง
มันสิหนีป่าหลีไงเอาออกซะ
เดี๋
ตั้งสอบกัดกุ้ง
ยวมันเข้าไปกินกุ้ง
เอาลุ่นเบิ่งอีกค่ะ
เต็มเต็ม มึง
เต็มเต็ม
เต็มเต็มพุ่นน่ะ
โอ้ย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  ปลาปลาซิวอ่าวปลาซิวหางแดง
เนียน
อันนี้กุ้งบางๆเนาะ เบิ่งมันอุ้ย
มันหลุดมึงลง
มันหลุดเก็บเลย ทั้งกุ้งทั้งปลาค่ะพี่น้องเบิ่ง
ไม่บ่เอาเด้อมื้อนี้
หอยบ่เอาค่ะ ปาด สั่นค่อยๆสั่นค่อยๆ
ไปเอาออกเนาะ
เสียงตกเป๊ะลงแต่ละบาท
เห็นบ่
จังสีไข่แน่
ขาวจันลาน
เอา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ
กุ้งนี่กุ้ง
้ แตกสวดสวด
อุ้
โอ้
ยกุ้ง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 พี่
ย บู
เห็นบ่
ดพี่น้องเห็นตัวใหญ่ตัวงาม
มา ลงมาลงมาลงมามันใกล้ๆ
มันง่อยอยู่ <laughs>
นี่
คาดว่าสิได้ปาดแทบทุกหลังค่ะพี่น้อง โอ้ย
มีเดโต อันนี้เลย
ตกลงแต่ละบาทเพ่เพ่เพ่
พี่ยังหนีอยู่ พี่ลงมาขึ้นมืด
สิได้ปาดอีกบ่พี่น้อง
ได้ ต้องได้
<laughs> เอาคือบ่มีมาทางนี้ <laughs> สุวิท
โอ้ยหน่อยหนึ่ง โอ้ยเรื่องมีแต่มองนั่นนะ
<laughs>
โอ้ย
ผาดไปหนึ่งหลัง
หลังนี้คือสีเขาอยู่มันมีป้าแท่ง
ผาดไปหนึ่งหลัง ถ้าเบื้องหลังนี่ค่ะ
มันมีป้าติดมองอยู่ คือสีอยู่ คือสีอยู่ นั่น
ไป ผาดหลังเดียวไม่เป็นไรแล้วมีอีกหลายหลัง
มา มองนั่นบ่เขา
ลงแต่ละบาทแม่พี่น้องมึงแต่ละ อือหือ หลุดออก
มาหลังนี้จะเพิ่มอีกแล้วมัน
เต็มคาราเบลอีกแล้ว
มีป้า
ลงเลย
เพราะว่ามีป่าหางแดงเหยียบไปเต็มๆเลยอุ้ยอุ้ยกุ้ง
นะ
ปื๊ดลอยเป็นดำๆอยู่ไหม
เออเดี๋ยวมาอยู่นี่
หลังนี้
5 4 3 2 1
คาดว่าฉีดหนัก
โอ้ดพุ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 ด
โอ้ ยแข้งขังหนึ่งแข้งขังหนึ่ง
อุ้ ย แค่จะได้บอกหอยมันกิ่ง
โอ้ บ่ อุ้ยมาเมืองจ้ะ
อี
อี
พี่น้องมึงกุ้ง
กุ้ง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 
กุ้งค่ะ จึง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 โอ้ยมัน
เอาที่
โอ้ย เอาทำการติล่ะ
เดี๋ยวเอาขู่มาป้งห้องไว้ก่อนแล้วฮะถ้า ยันผ่ามันหัว
นี่โอ้ย
อุ้ยถ่ายลงไปเห็นบ่น่ะ
มันเยอะจังเลยเห็นแหละเนาะเบิ่ง
มึง มันเยอะจัดประหลัดบอก
โอ้ยงามแฮง อือหือ <laughs> โอ้ในที่สุดพี่น้อง
หัวเราะที่ดัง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 กลัว
คิด ว่าสิไปหากุ้งอยู่ไสน้อมา
ใส่พี่น้อง
ให้ได้พี่น้องครบ นี่ค่ะของแท้
รอ แต่ป้าพ่อมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่กุ้งหา
หาทุกวันค่ะต้องหาทุกมื้อ
เมียนป้าก็หา
โอ้ยตัวนี้นี่ได้แท้
อึบ
เต็มที่เลยอุ้ย
อึบ อึบโอ้ ย
กุ้งโตงามโตใสโอ้สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง
อย่ามันเต้นมันเต้น
บ่เต้นดอกก็สิเอาบกหอยออก มื้อนี้บ่เอาบกหอยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ย เอา น้ำนิ่งๆจะเป็นยังไง
อุ้ย เดี๋ยวสังเกตหันสังเกตกุ้งลอยขึ้นมาเต็มเลยเลย แต่ว่าตัวนี้ก็
แต่ตัวนี้บ่มีสังเกต <laughs> มีป้าเขาอยู่
คักคือกัน ตัวนี้คักคือกัน
โอ
อี
้
กุ้ง
เฮ้
อา ญะ
ย ฟังยามมันแตกสวดๆแหละค่ะพี่น้องมันม่วน
ห้องไว้ข้างเทิง แบบนี้บ่มีหลอดหมุงครับพี่น้อง
เบิ่ง สะอ่อนดิ คักอีหลี
กุ้งได้งามสุมือครับกุ้ง
เออ
พี่
นี่จะสีไข่แน่
จังสียิ้มได้ครับพี่น้อง
มีหน้ายิ้มหน้าหัว <laughs> เฮ้ย
มือนี่ยกลังได้กะโอย
ยกลังได้ก็อื้อ <laughs> ตอนนี้มีแต่หุ้ยกับปาด เอาใกล้ๆ
เริ่มแรงมาใหม่ ป๊าด
ขอลองแค่เข่ามือเดียว
โอ้ย เสียบไหม
ปลาโอ้
โอ้โห โอ้
ย
ยว่าอยากสิยกโอ้ย บ่อยากสิยกเลยพี่น้อง
เดี๋ยว
โอ้ยจดเอ็นมึงหมุนก่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยที่สุดของที่สุดเลยค่ะนี่
แม่น มึงโอ้ย
โอ้ย โอ้ จังสีไข่แหน่พี่น้องพอมีกำลังใจแหน่ เราต้องเลาะหา
ตัวนี้บ่ได้เลาะแล้วขี่ไก่
ซ่อมย่ามหม่องตัวนี้มาถอนมันขี้ก่ายค่ะ
ขี่ไก่ ก็เลยเนียมไว้
เหลียวเบิงโอเปตาใส่ มาใส่ เป็นแป้นเลยพี่น้อง
มา
ทางกะย่างง่ายแน่บ่ค่อยสั่นปานใด
เนียนมา
เบิ่งติล่ะ แต่ละตุ่มแต่ละบาท
แต่ละหลัง เออ เดี๋ยวต้นในหมู่เขาก็จะไปเก็บอยู่เฮือน
ไปเก็บออกอีกเฮ็ดป้าหน่อยค่ะเพราะว่าป้านี่เฮ็ดปลาซิวเสียบแห้งเลยนี่
เนียน
โอ้ป้านี่เฮ็ดปลาซิวเสียบแห้ง เฮ็ดปลาหน่อยเสียบแห้ง
เนียนก็เลยวะ
เอ้า อันนี้หลังห่างๆดอกบิดๆเบี้ยวๆ
อุ้ย อุ้ยมีหดเตา
โอ้ยเตาเขา
โอ้ได้อยู่
โอ้เตาเขาแต่ก็ได้กุ้งอยู่เด้อนั่นน่ะ
โอ้ อุ้ยหักถอย
โอ้ย
เตาออกก่อน อุ้ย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 
ระวังเด้อ เธอกระจกเข้าไปเลยวันนั้น
อย่ามันกัด
เฮ้ย ออกถอยออกวันนี้
โอ้ย ขันเต้าเขาละกุ้งบ่ค่อยเข้าเด้อ
อ๋อมันกินกุ้งเขาป่ะ
เนียน
เบิ่ง
ไปซะ
ตัวบักใหญ่
กินกุ้งกินปลา แต่ก็ได้อยู่นี่
ได้น้อยนึง
บ่น้อยแล้วนี่
ก็ยังดีหยุมนึงโอ้บ่หยุมดอกเว้ย
บ่หยุม
ได้ก้อยตัวนี้
ห่วงขู่ไหม ก็ใส่ไข่สองหน่วยพอดี ตัวนี้มายามทาง โตได้นี่
ทางข่อยสองหลังแรกนั่นข่อยก็คักเติบแล้วล่ะ
เว้ย
ไปที่นี่
ที่นี่
เริ่มแรกหลังแรก หลังสาม
โอ้ย
นี่ ของแท้ไผใส่ถามก่อนบัดนี้ถามหาคนใส่บ่
บ่ นั่น ติดแต่ป่านี่
ของ <laughs> ของ เอ้ยมึงติล่ะอุ้ย
เขาน้อยก็ฟังนั่นอยู่
โอ้มันก็ได้หลายอยู่เด้ดอกโอ้ยหาแต่ว่า เดี๋ยวก็ไปเก็บตัว เออ
เห็นบ่
บ่หลายจะได้เห็นแล้วเนาะ
นี่ออกที่ละ
ข้าป้าอีหยังล่ะ
เฮ้ย
โอ้มันสอดกัน อุ้ยกุ้ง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 
เดี๋ยวตัวเดียวก็เสียเสียได้
เร็ว ตัวเดียวก็เสียดายเนาะถิ่มคือจังถิ่มบ่ถือคุ อีหยังมันติด เออ
หลัง แล้วครับ
ปืด
นี่เขาเต็มป่า
มันใสเนาะ เว้ย
คือเริ่มน้อยไปนานแล้วของเธอดิ มา
เพิ่นหลังหนึ่งยังบ่เขาเพราะโตของเขายังเขาหลายอยู่ นี่ หลังเล็กๆสองหลังนั่น
เขาบ่นับ
สลัด มันเอาตัวของเขา
แบบนี้ มา โอ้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 
เบิ่ง
กุ้งยะ
เห็นบ่
มา
บอกว่ากับหน่วยใหญ่ๆเนาะ
แม่น ได้ก้อยเลยเด้ สี่หาหน่วยนี่หน่วยใหญ่แฮง
บ่ได้เอา เบิ่งติล่ะ เออ แต่ละปั่นแต่ละอย่าง โอ้ แต่ละอัน แต่ละหมู่
แต่ละอย่างอะไรแต่ละอย่าง
ก็พูดไปงั้นแหละ
โอ้ย ไข่ฮัดวะ
เจ้าของตัว
ของเป็นไข่ เฮ้ย
เอ๊ะ เออ
อ่ะ ลุ้นกันอีกจักหลัง สองหลังครับพี่น้อง โอ้ย สาม โอ้ โอ้ โอ้ย
เบิ่ง ให้มันเต้นแนว อุ้ย มือเฒ่า
เฒ่ากะหลายบัดนี้
โอ้ย เฒ่าเกาะหมู่
นักเฒ่าด้วยบัด ส่วนเธอพ่อ เฮ้ย
อันนั้นดิ
เฒ่าเยอะ ออกแล้ว อีบ
อีบหยัง
อีบหมุน
โอ้ นี่ โอ้ ปลาหน่อยอันนี้เขาดีเนาะ ปลาซิวตัวนี้
เนียนหลาย หลายนำ ไปรักกันใต้น้ำเด้อ เอ้ย
ปุ่นตัวหนึ่งเอาออกมาลำเลย
โอ้ กันได้ก่อยอีหลีวะ
เขาคักอีหลี
ฮะ ออกหลังสุดท้ายครับ
ตัวนี้เข้าป่า ปนกุ้งนิดหน่อย ปลาซิวหางแดงเนาะค่ะพี่น้อง งามงาม
สวยอยู่
อ่ะ หลังสุดท้ายของเราค่ะ บ่าวสวีทเฮ็ดมุ้งหายไปสองอัน
เดียว ฮะ อยู่เฮือนหลังหนึ่งดิ อยู่เฮือนตัวบ่ได้ใส่เหยื่อมา
ไม่ใช่
นี่
โอ้ย
หลังสุดท้าย
หลังสุดท้าย อุ้ย กุ้งแหม คัก
โตไหม 3 ตัวโล
โตกุ้งไหมคะพี่น้อง โอ้ย โตกุ้งฝอยจะได้จะงามแฮงเอาแท้
3 ตัวโล มึง ตอนมันไหลลง
ตาสะอ่อนค่ะ โอ้ย นี่ หนึ่ง เฮ้ โอ้ย โอ้ หมานคักแฮงค่ะมื้อนี้ กุ้ง โอ้ย กุ้งน้ำใสค่ะ โตงามงามพี่น้องมึงติล่ะ สวยสุดๆ ปลาซิวหางแดงก็เข้าหลาย เฮาสิไปเก็บต่ออยู่เฮือนอีกอยู่เด้อ ปลาซิวหางแดงยังคาอยู่ในมุ้ง
หลายเติบ
โอ้ หมานสุดๆเลยค่ะมื้อนี้ ถือว่าหมานสุดๆ แบบสุดสะอ่อนเนาะพี่น้อง แบบ โอ้ งามอีหลีค่ะ
ใส่ซ้ำ
ในรอบหลายมื้อแล้วเนาะ เมื่อคืนนี่มาใส่ 2 ทุ่ม <laughs> ป๊าด พี่น้อง
เต็ดร้อยเอ็ด
ได้ปาดคักอยู่ค่ะ ไป เมือเฮือนเมือซานไปสรุปผลงานค่ะ อู้ หนักอีหลี คือสิราวค่าราวๆ 2 กิโล 3 กิโลพุ้นละคือนี่ ไป เมือค่ะพี่น้อง
พี่น้องมาฮอดเฮือนแล้ว ป๊าด กุ้งของเฮาจ้ะ
อุ้ย อันนี้ของแท้เลย
มึง มึง มึง
ปลาซิว อันนี้หางแดงก็ได้หลายหลาย
นี่สั่นบ่ทันหมดนะครับ อยู่ในมุ้งนำ ได้หลายหลายครับมื้อนี้
หมานแฮงมื้อนี้
คันเฮ็ดแล้วสิได้เป็น 10 ปุกอยู่ครับนี่เนาะ
ใส่
10 ขึ้นแท้แล้วครับพี่น้อง
คู่กัน อันนี้กุ้งน้ำใส บ่แม่นกุ้งน้ำขุ่น โตเพิ่นก็สิใสๆ ตามอันนี้ แต่คันแม่นกุ้งน้ำขุ่นนี่ โตเพิ่นสิออกขาวๆ เหลืองๆ โอ้ย หมานครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะ เอาไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ